เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งหนึ่งรางวัลพระครูหนึ่งรางวัลกันแล้วกันเนาะเออเอามา อุ๋งอิ๋งมาหนึ่งรางวัลเดี๋ยวให้พระครูหนึ่งรางวัล เอออ่ะเดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งประกาศเองเอาพระครูจับมาหนึ่งรางวัลก็แล้ว อ่ะ นี่ด้านด้านหน้าลูกด้านหน้า หมายเลขที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ครับ ลงท้ายด้วย
แปดค่ะ
ตามมาด้วยศูนย์แล้วตามมาด้วย
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ เดี๋ยวอีแม่ เจ้าสิกรีดแบบนี้ทุกอันบ่ได้ได้แม่ ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ
แต่ เอาซื้อหลดเพียงพระคู่เนาะ ชื่อคุณวริศ สราครับ จำรัดแนว กลุ่มเก้าติ หมายเลข ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดครับ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทองคำหนึ่งรางวัลนะครับมาจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยอ่ะไปรับที่ กุฏินะครับของพระด้อนคนแรกของประเทศไทย อ๊อฟสุรศักดิ์ อ๊อฟสุรพลเพชรบ้านแพง
โอ้ยมาเด้อมาฟังลำอายโอ้ยคนงามเอ๋ยลำตั้งไว้อายสิได้ยาวลำเล่าน้อแม่นพื้นบ้านบ่หันกำแต่ฟังปฐมได้อีนี่ก็คิดคนพันนา โอ้ยคนงามเอ๋ย ละจังว่าเปิดผ้ากัง ละจังว่าเปิดผ้ากังแจ้งสว่างสิมองจานเอ ละเสียลำพันเขายังมักมองหานา น้องคน โก เรามาดูของบักอาย ฮักเจ้าหลายบ่เว้นวาง ละนวลนงนางนาดน้องให้ฟังอาย แม่นสิใคร นอคนไทย โอ้ย ละนา ออกสุรพลสวัสดีพี่น้อง ชุมแพขอนแก่นครับ โอ้ยนางฟังผมลองลำเพลินน้องพี่ฟังผมลองลำเพลินน้องพี่จะมาลำเพลินนี่เขาฟังมาลำมูลบอกพี่ดูสวนสูตรคุณแต่คุณแต่ผู้บาอาจารย์แต่สมัยโบราณละมาเอกภาษายังคงไว้หลังราศีงานบอดเอกลักษณ์ล้วนล้วนอีสานมีมวล คืนเป็นก่อนบทสุนทรพื้นบ้านของเฮาเสียงแค้นยาวหลุดผูกพาเขาผู้หักเครื่องละพื้นเส้นลูกบอลนับกันให้มาละมวนให้มาละมวนให้มาละมวนสนีนังยาที่เจ็บเอเวลูมาพอนับกันหมอลำดีละหมอลำเพลินตื่นตื่นตื่นเศร้าเรื่องในหัวใจใครได้ฟังเราเพลงหมอลำเพลินพออยากเสนอเธอละเอาเวทีฮักปานีปานีลักษณีลำเพลินบางอย่างใจกระมวลว่าสวนทะเลก่อนอยู่ย้อนลำสิ่งลำอีสานวันเสียงลำลำในตาปี
ม่วนวะจ้ะ ม่วนก็
ของ
สุดยอดมากค่ะ
โอ้ยนางฟังเดินน้องลาของอาจารย์พักตาฟังเดินน้องลาของอาจารย์มันอายมาเอ็นนางกระดอกก็คนทะเลช่วยไว้เลยสู่คนแฟนนางน้อยคนสวยคนตามาดักพี่บึกสีหน้าหัวตายิ้มหน่อยบึกสีหน้าหัวตายิ้มหน่อยเจ้าผู้ห้อยนาลังนาลังจังเห็นใจอาจจะไม่รู้ความความมีจนทะเลที่ตื่นกวงไล่จนเสือ รักเธอไม่ได้เจออมรรักเธอไม่ได้เจออมรผิวอ่อนเหมือนดังสำลีคนงามทำสวยโสภีเป็นคนละสตรีขอพี่จับจองมองดูจะหลักจะหลักก็เทียมจะละเจ้าผู้ละอ่อนเป็นละเมื่อให้ในแกงแต่งสแกมสู่เพื่อนตะวันแต่งแต่งสแกมสู่เพื่อนตะวันไอ้ยังเอาเมื่อบ้านก่อนนอนอยู่ในมุงในมุงอยู่ในมุงในมุงอยู่ในมุง แน่น้องสาวจะมาพ่อเมาแล้วพ่อและเสียงตัดดอกคอยสีดำตัดดอกคอยสีดำเกี่ยวแนวพันแน่มานั่งที่ลำเกี่ยว สิ่งมันเขาในสองแท่งลันต่อกันผู้ลำเกี่ยวลำเพียงเดียวพี่บอกว่าเราก่อนลำเพียงเดียวพี่บอกเราเราเป็นก่อนพี่บอกเราก่อนลำเกี่ยวเดียววันเดียวแน่แม่พี่น้องเกี่ยวว่าลำก่อนแน่แม่พี่น้องเกี่ยวว่าลำก่อนมามาเบิ่งใจมาดิ่งสิ่งเกี่ยวฉันนอนเดียวผู้จะรับเกี่ยวกายาฉันนอนเดียวผู้จะรับเกี่ยวกายาเพราะว่านอนโสจะเอาไว้แม่บุญบุญไปเรื่องบุญให้เขาว่าบุญไปเรื่องบุญให้เขาเอางานที่ราจับเขาวันหนึ่งฉันเมื่อก็ผู้จะละต้องกายาฉันเมื่อก็ผู้จะละต้องกายาตาลงแห่งผู้ราคาจะให้มาวันดองวันเดี๋ยวก็พวกนี้นะ จุ่มตะละเตอเตอเออจุ่มตะละเตอเตอเออเออก็บอกผู้เดียวเนี่ยผู้เราบอกตอนตอนที่แต่ผู้เจ้าผู้ที่ผู้นั่งเกี่ยวตอนที่แต่ผู้เจ้าผู้ที่ผู้เล่นจริงก็แต่ผู้ที่ผู้ลมมาถึงหายังผู้ลมต่อลมต่อก็ไปต่อจากผู้ยาวลมพัดต่อไปต่อจากผู้ยาวบาลมองสูงไปฟ้าทางจมมุมเอ้ยอมยาสิจมผู้น้ำลายอมเอ้ยอมยาสิจมผู้น้ำลายก็บอกไม่ใช่ผู้นอนที่ผู้หำตอนนี้ผู้ดำนอง ทำตอนนี้ผู้ดำนอง พาพี่น้องมาเบิ่งว่าทาลีลาฟ้อนของลำเพลินเสน่ห์ของลำเพลินนั่นก็คือฟ้อนพี่น้องครับ อ๊อฟสุรพลเพชรบ้านแพง จากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับของมมสมหาสารคามลีลาตาฟอนครับลายลับนี่คือทาหงเหิน อินเสิร์ตพี่น้องทั้งดอกหันทั้งชุมแพ สอดสายสายตาหาผู้สาว แม่ห้างแม่ไม้ ว่าแล้ว เห็นว่าตอนทำปักใจอยู่ว่าเพื่อนทั้งนั้น
เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ วันที่สิบเจ็ดนี่แล้วค่ะ สคริปต์ใหม่โชว์ใหม่พี่ออฟค่ะ
โอ้ยสื่อยิ่งไป มองมาขนาดนี้มองหน้าบอกอุ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอ๋อเลี้ยวเต็ม
บัตร ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
มุมทางที่เป็นมุมทางซ้ายเนี่ย สอดซ้ายสายตาเล่งอีก ใส่ยางยืนเล่งนะครับเล่งนะครับเล่งเล่ง โอ้มันนี่ถือหัวอยู่พอไปได้น่ะนะ ตาผ่านเลยจี นี่เห็นว่าเนี่ยผู้เมืองหมอลำเป็น ว่าแล้วลีลาทาพรครับโยกย้ายเห็นผู้สาวนี่แหละผู้เบาเจ้าสู้ครับ